สองตำรวจตระเวนชายแดนหนุ่มรีวิวภารกิจหลังปฏิบัติการทำลายฐานตำรวจตระเวนชายแดนและกำลังทหารกัมพูชาในพื้นที่รอบปราสาทเขาพระวิหารจนได้รับความเสียหายอย่างย่อยยับ ทั้งนี้กำลังฝ่ายไทยได้ยุติการยิงในเวลาเที่ยงตรงวันที่ 27 และปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัด โดยตำรวจตระเวนชายแดนทั้งสองนายได้ปฏิญาณอย่างหนักแน่นว่าหากเกิดการปะทะขึ้นเป็นรอบที่ 3 จะพร้อมยืนหยัดปกป้องอธิปไตยของไทยอย่างสุดความสามารถจนถึงที่สุด
สวัสดีครับอยู่กับจ่าโก้ครับ
นะครับจาก้าครับ
จ่าโก้จ่าก้าครับถ้าคนเคยดูคลิปที่ผมลงนะครับที่ว่าถ้ามีรอบสองเอาเคนลงให้ได้เลยนะครับนี่นะครับดูสภาพนะครับ
เป็นไงบ้างครับ
แฟนมากนะครับ
เหลือไว้แค่ความทรงจำครับ
ลาบเป็นหน้ากอง
สุดยอดครับ
ว่าแต่ของเขาลาบของเราก็ลาบเหมือนกันครับ
วันนี้ประกาศหยุดยิงนะครับเที่ยงตรงผ่านมาแล้วครับเมื่อกี้20 วันวันนี้วันที่27 ธันวาคม 2568 ครับ อยู่กับจ่าโก้กับจ่าก้าครับรอบสองนะครับนี่รอบสอง
บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์นะครับผม
ครับเราสู้เหมือนเดิมครับตชดไทยเราสู้เหมือนเดิมครับ
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกตอนนี้อยากจะบอกอะไรกับคนไทยบ้างครับ
ความรู้สึกตอนนี้ ผมอยากอาบน้ำมากเลยครับตอนนี้อยากอาบน้ำ อยากกินหมูทะแล้วก็เบียร์เย็นๆครับจ่าก้าอยากได้อะไรครับ
กล้าอยากได้นะครับ
อยากอาบน้ำมากนะครับยังไม่ได้อาบน้ำนะครับ
อย่างเดียวเลยครับ
อยากอย่างอื่นด้วยครับ
โอเคครับผม
ฝากติดตามจ่าโก้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้จ่าโก้ด้วยครับรอบสอง
ครับผม
ถ้าว่า ไม่หยุดก็เอากันอีกรอบครับเอาให้มัน น็อกไปข้างหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ